ขั้นตอนที่ สี่ กำหนดเป้าประสงค์พลังงาน การวิเคราะห์สวอตและกลยุทธ์ ในขั้นตอนนี้จะเป็นส่วนที่กำหนดเป้าหมายด้านพลังงานของพลังงานในระยะสั้น
ตามกรอบการทำแผนปฏิบัติราชการด้านพลังงานของจังหวัดในปัจจุบัน
เพื่อใช้ในการกำหนดโครงสร้างที่จะบรรจุไว้ในแผนต่อไป ซึ่งเป้าหมายนี้ควรจะสอดคล้องไปในทิศทางเดียวกับภาพฉายอนาคตระยะยาวที่เลือกไว้ในขั้นตอนก่อนหน้าเนื่องจากในส่วนนี้ข้อมูลค่อนข้างเยอะจึงจะขออธิบายไปทีละส่วนครับ เนื่องจากการกำหนดเป้าหมายจะต้องมีการเชื่อมโยงกับแผนและนโยบายทั้งในระดับประเทศและระดับจังหวัด เราอาจจะจำได้ว่าเราได้เคยมีการเชื่อมโยงเรื่องนี้ไว้ในขั้นตอนที่หนึ่ง ดังนั้นระบบจะเริ่มโดยการดึงข้อมูลจากขั้นตอนที่หนึ่งมาสรุปไว้ทางด้านซ้ายมือครับ ในพื้นที่ฝั่งซ้ายบนของหน้านี้จะแสดงแผนทั้งสี่แผนงาน
ภายใต้แผนปฏิบัติราชการของกระทรวงพลังงาน
ซึ่งจะมียุทธศาสตร์หรือประเด็นต่างๆในเชิงพื้นที่เชื่อมโยงไว้เรียบร้อยแล้ว โดยจะเป็นส่วนที่เราได้ทำไว้ตั้งแต่ในขั้นตอนที่หนึ่งครับ
เราสามารถกดดูว่าในแต่ละเรื่องของแผนปฏิบัติราชการของกระทรวงพลังงาน
มีเป้าหมายด้านพลังงานตัวไหนที่ไปเชื่อมโยงอยู่บ้าง โดยการกดเลือกเรื่องที่ต้องการทางด้านซ้ายมือ เช่น
ถ้าต้องการดูเรื่องที่สาม การสร้างความยั่งยืนและการเข้าถึงประชาชน
ก็ให้เลือกเรื่องที่สามทางซ้ายมือ ระบบจะแสดงให้เห็นว่ามีเป้าหมายด้านพลังงานในจังหวัดใดบ้างที่ไปเชื่อมโยงกับเรื่องดังกล่าวสำหรับตัวอย่างที่แสดงให้เห็นอยู่นี้มีการสร้างเป้าหมายด้านพลังงานบางส่วนขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้ว ซึ่งหากเราเข้ามาครั้งแรกส่วนนี้จะยังไม่มีเนื้อหาแสดงนะครับเพราะเราจะต้องสร้างเป้าหมายขึ้นมาก่อนหากเราต้องการปรับแก้เนื้อหาของเป้าหมายใดก็สามารถกดที่ปุ่มแก้ไขของเป้าหมายนั้นๆ เมื่อเรากดปุ่มแก้ไขแล้วระบบจะแสดงหน้าแบบฟอร์มแก้ไขขึ้นมา ซึ่งประกอบไปด้วยหัวข้อเป้าหมายประเภทของเป้าหมายที่มีให้เลือกระหว่างพลังงานทดแทนการอนุรักษ์พลังงานหรือสามารถระบุเป็นประเภทอื่นๆได้เช่นกันครับ และมีช่องสำหรับระบุตัวชี้วัดผลเปลี่ยนแปลงเชิงพลังงาน การประเมินเชิง ที โอ อี และผลลัพธ์สำคัญที่สามารถเลือกได้ว่าเป็นผลลัพธ์ทางเศรษฐกิจ สังคม หรือสิ่งแวดล้อม
ซึ่งผู้ใช้งานสามารถลบเป้าหมายนี้ หรือแก้ไขแล้วกดบันทึกได้เลยครับ
นอกจากนี้ผู้ใช้งานสามารถเพิ่มเป้าประสงค์ด้านพลังงานของจังหวัดได้ โดยเมื่อกดปุ่มเพิ่มเป้าหมาย ระบบจะแสดงแบบฟอร์มกรอกข้อมูลสำหรับการสร้างเป้าหมายขึ้นมา ซึ่งมีรายละเอียดต่างๆ เหมือนกันครับ เมื่อกรอกครบถ้วนแล้ว สามารถสร้างเป้าหมายได้เลยครับ
ผู้ใช้งานควรตรวจสอบให้แน่ใจอีกครั้งนะครับ ว่าได้เพิ่มเป้าหมายที่เชื่อมโยงกับแผนปฏิบัติราชการของกระทรวงพลังงาน
ตามแผนงานที่ถูกต้องแล้ว อย่าลืมกดเลือกเรื่องที่ต้องการเชื่อมโยงทางซ้ายมือก่อนทุกครั้ง แล้วจึงสร้างเป้าหมายที่ต้องการนะครับ ในส่วนด้านล่างของหน้านี้จะมีส่วนสำหรับการเขียนภาพรวมประเด็นสำคัญด้านพลังงานที่ปรากฏในแผนพัฒนาเชิงพื้นที่ เพื่อเป็นข้อมูลว่ามีประเด็นด้านพลังงานใดได้ถูกบรรจุเข้าไปในแผนระดับจังหวัด
หรือกลุ่มจังหวัดแล้วหรือไม่
ในส่วนนี้เราสามารถกดดูคำแนะนำการเขียนได้นะครับ ว่าควรจะต้องกรอกข้อมูลลงในรูปแบบใด ทั้งนี้
หากไม่มีประเด็นด้านพลังงานใดถูกบรรจุอยู่ในแผนเชิงพื้นที่
ก็สามารถเขียนว่าไม่มีไว้ในทั้งสองช่องนี้ตามที่ระบุไว้ในแนวทางการเขียนครับ เมื่อเรากำหนดเป้าหมายด้านพลังงานของจังหวัดครบถ้วนแล้ว เราสามารถไปในส่วนถัดไปได้ ซึ่งจะเป็นการวิเคราะห์ สวอต ของแต่ละเป้าประสงค์ที่เราสร้างขึ้นมา ในส่วนที่ สี่ ของระบบ IPEPP ยังมีฟังก์ชันให้ผู้ใช้งานกรอกผลการวิเคราะห์ สวอต ซึ่งคือการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมภายนอกและภายในของแต่ละเป้าประสงค์ ซึ่งประกอบไปด้วย
จุดแข็งหรือ strength จุดอ่อนหรือ weakness โอกาสหรือ opportunity และภัยคุกคาม
หรือ threat ทางด้านซ้ายมือจะเป็นเป้าหมายด้านพลังงานของจังหวัดที่เราสร้างขึ้นมาในขั้นตอนก่อนหน้า ในขั้นตอนนี้ให้กดเลือกเป้าหมายที่ต้องการทางซ้ายมือก่อน จะปรากฏสี่กล่องของการวิเคราะห์ สวอต ขึ้นมาทางขวามือ การแก้ไขหรือการเพิ่ม สวอต จะต้องกดปุ่มรูปดินสอที่อยู่ในแต่ละกล่องของ สวอต นะครับ และสามารถกดดูหลักคิดเกี่ยวกับ สวอต ได้จากปุ่มดูคำแนะนำนะครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนครบทุกเป้าประสงค์ด้านพลังงานของจังหวัดที่เราตั้งขึ้นมานะครับ หลังจากที่ได้วิเคราะห์ SWOT ก็จะต้องพิจารณาหาแนวทางการดำเนินการ หรือกลยุทธ์ที่จะสามารถนำไปสู่ความสำเร็จตามเป้าประสงค์ได้ ในหนึ่งเป้าประสงค์ต้องมีอย่างน้อยหนึ่งแนวทางหรือมากกว่า ซึ่งจะต้องสอดคล้องและเชื่อมโยงกับการวิเคราะห์ SWOT ที่ทำไว้ก่อนหน้านี้ด้วย เราจะเริ่มด้วยการกดปุ่มเพิ่มแนวทาง จากนั้นระบบจะแสดงหน้าแบบฟอร์มเพิ่มเนื้อหาขึ้นมา ซึ่งระบบจะดึงข้อความเป้าประสงค์มาแสดงให้เห็นโดยอัตโนมัติสำหรับใช้อ้างอิง ผู้ใช้งานสามารถกดที่เครื่องหมายบวก เพื่อระบุประเด็น SWOT ที่ต้องการเชื่อมโยงเข้ากับแนวทางนี้ และสามารถกรอกรายละเอียดของกลยุทธ์ในช่องบรรยาย แล้วจึงกดยืนยันเพื่อบันทึกข้อมูลลงในระบบ เมื่อเรากำหนดแนวทางให้กับทุกเป้าประสงค์เรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นในขั้นตอนที่ สี่ ครับ
ตอนต่อไปผมจะพาทุกคนไปดูขั้นตอนที่ ห้า กันนะครับ